พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์สำหรับความเข้าใจ สำหรับสิ่งดีที่พระองค์ทรงประทานให้ในวันนี้ วันนี้วันที่ 5 ที่เราเรียนบทเรียนด้วยกัน รู้จักชีวิตผ่านมุมมองของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในยากอบกล่าวว่า แต่ว่าท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ชีวิตของท่านเป็นอะไรเล่า ก็เป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่แต่ประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็หายไป ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 14 นะคะ ชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หากเรามีมุมมองชีวิตของเรา ที่มอง ผ่านตัวเอง มุมมองของเรามีอิทธิพลต่อการลงทุน การใช้เวลา การใช้จ่าย การใช้ทักษะ การใช้คุณค่า ความสัมพันธ์ มุมมองของเรามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต พี่น้องคะ คุณคิดว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร พักสักครู่ แล้วใคร่ครวญนะคะ ผู้คนมักจะแสดงออกถึงภาพเปรียบเทียบชีวิตของเรา มุมมองของเราที่ดูด้วยสายตาของเราเอง ฝ่ายกายภาพ เราจะมองผู้คนผ่านเสื้อผ้า เครื่องประดับ รถยนต์ บ้าน ทรงผม แม้แต่ รอยสัก แม้แต่เครื่องหมายในร่างกาย แม้แต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นี่คือมุมมองของเราเป็นภาพ ที่เรามองด้วยสายตา ยกตัวอย่างเช่น ชีวิตของเราถ้าเรามีมุมมอง ว่างานเลี้ยง งานรื่นเริง เราจะคิดถึงความสนุกสนาน ถ้าเรามีมุมมองในเรื่องการแข่งขัน เราจะคิดถึงความเร็ว ความเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีมุมมองในเรื่องการ วิ่งมาราธอน เราก็จะให้คุณค่าแก่การอดทนบากบั่น ถ้าเรามองเรื่อง การต่อสู้มุมมองของเราก็จะมีว่าเราจะแพ้หรือชนะ แต่ในชีวิตของเราถ้าเรา ให้พระประสงค์ของพระเจ้า มุมมองในความรู้สึกของพระเจ้า เราจะต้องปรับเปลี่ยนความรู้ดั้งเดิมของเรา โดยแทนคุณภาพ การมุมมองตามพระคัมภีร์ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าอย่าให้โลก ที่รายล้อมนี้บังคับให้ท่านต้องทำตามมาตรฐานของโลก แต่จงให้พระเจ้าทำให้ท่านเป็นคนใหม่ ให้พระองค์เปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านอย่างสิ้นเชิง แล้วท่านจะสามารถที่จะทราบถึงแผนการของพระเจ้าที่วางไว้สำหรับท่าน ในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 นะคะ มุมมองของเราในแบบของพระเจ้า ได้แยกเป็นสองหัวข้อนะคะ ชีวิต เป็นการทดสอบ ชีวิตเป็นการมอบ รับมอบฉันทะ หรือการไว้วางใจ เราจะมามองดูมุมมองการ ชีวิตคือการทดสอบ ในแบบของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทดสอบอุปนิสัยความเชื่อ การเชื่อฟังความรักความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีของเราอยู่เสมอ เช่น พระองค์จะพิสูจน์ จะทดลอง จะชำระ จะทดสอบ มีการทดสอบอยู่มากมายในพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์นะคะ เช่นพระเจ้าทดสอบอับราฮัมโดยขอให้ท่านถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชา ซึ่ง อับราฮัมก็มีบุตรชายคนเดียว แต่อับราฮัมได้ตอบสนอง ต่อพระเจ้าผ่านการทดสอบ พระเจ้าทดสอบยาโคบเมื่อท่านต้อง ทำงานเพิ่มอีก7 ปีเพื่อท่านจะได้ราเชลเป็นภรรยา ยาโคบก็ผ่านการทดสอบนะคะ มาดูอาดัมและเอวาไม่ผ่านการทดสอบล้มเหลวที่สวนเอเดน ดาวิดก็ล้มเหลวในการทดสอบเพราะ ล่วงประเวณีและฆ่าคน หลายคนไม่ผ่านการทดสอบ แต่หลายคนก็ผ่านการทดสอบ เช่นโยเซฟ รูธ เอสเธอร์ และดาเนียล พี่น้องคะ บางครั้งเราก็ไม่ผ่านการทดสอบ แต่พระเจ้าให้โอกาสเราเสมอที่เราจะพัฒนาอุปนิสัย เพื่อ เราจะได้รู้ว่า เมื่อการทดสอบเข้ามาอุปนิสัยของเราจะเป็นยังไง การทดสอบทำให้เรารู้ว่า อุปนิสัยแท้จริงของเราเป็นเช่นไรนะคะ ความเชื่อของเรา จะถูกทดสอบ บางครั้งพระเจ้าก็นำปัญหามา เพื่อทดสอบชีวิตของเรา จริงๆพระเจ้าไม่ต้องการให้เราล้มเหลว แต่พระองค์ต้องการให้เราผ่าน บางครั้งพระเจ้าก็ใช้เรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สมบัติ เพื่อทดสอบชีวิตของเรา เพื่อให้เราผ่าน การทดสอบนี้ก็ มีความสำคัญนะคะ บางครั้งพระเจ้า ก็อาจจะ ทดสอบเรา ให้เรารู้สึกว่าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ห่างไกลชีวิตของเรา เหมือนพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงเรา เหมือนพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเรา กษัตริย์เฮเซคียา ก็เผชิญการทดสอบนี้ ในพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงถอยห่างจากเฮเคซียา เพื่อจะทดลองดูพระองค์ และเพื่อจะทราบพระดำรัสทั้งสิ้นในพระทัยของพระองค์ใน2พงศาวดาร บทที่32ข้อที่31นะคะ เฮเซคียาก็สามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา แต่ในเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของกษัตริย์ พระองค์รู้สึกว่า พระองค์อาจจะอยู่ลำพัง พระเจ้าไม่ได้อยู่กับพระองค์ เผยให้รู้ว่าความอ่อนแอของเรา เผยให้เห็นว่าเราหวาดกลัวเมื่อไม่มีพระเจ้า เมื่อเราเข้าใจถึงชีวิตที่เป็นการทดสอบแล้ว เราก็จะรู้ว่าในชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดไร้ความหมาย แม้เหตุการณ์เล็กน้อยที่สุดที่สำคัญในการพัฒนาอุปนิสัยของเราทุกวันก็เป็นวันที่สำคัญทุกวินาทีเป็นโอกาสที่เราจะเติบโต เมื่อเรามีการทดสอบเราก็รู้ว่าเราจะเติบโต ให้เราตัดสินใจที่จะผ่านการทดสอบ เพราะว่าพระเจ้าเชียร์เราอยู่ ข่าวดีที่สุดพระเจ้าต้องการให้เราผ่านการทดสอบในชีวิตนะคะ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทำตามพระสัญญาของพระองค์ จึงไม่ทรงยอมให้ท่านถูกล่อให้ทำบาปจนเกินกำลังที่จะทนได้ แล้วขณะที่ถูกล่อให้ทำบาปนั้น พระองค์จะประทานกำลังให้ท่านทนได้ และจะทรงจัดเตรียมทางชนะไว้ด้วย 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 13 นะคะ ทุกครั้งที่คุณผ่านการทดสอบพระเจ้าทรงเห็น ทรงวางแผนเพื่อจะประทานบำเหน็จรางวัลให้แก่เราในนิรันดร์กาล ยากอบกล่าวว่าคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 12 นะคะ ใน หัวข้อที่ 2 นะคะ ชีวิตของเราในโลกนี้คือการรับมอบฉันทะ เป็นภาพที่เรารับมอบฉันทะจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาพลังงาน สติปัญญาโอกาสความสำคัญ ทรัพยากรต่างๆที่พระเจ้าประทานให้ พระองค์ทรงมอบความไว้วางใจให้เราจัดการและดูแล เราเป็นผู้อารักขาที่พระเจ้าประทานให้ ไม่ใช่ของเราเอง พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง และทุกคนในโลกนี้พระคัมภีร์กล่าวว่า แผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในนั้นเป็นของพระเจ้า ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น ในสดุดี 24 ข้อที่ 1 นะคะ ขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เป็นเวลาสั้นๆเราไม่ใช่เจ้าของของเราเอง และทุกสิ่งที่พระเจ้าให้เรา ครอบครอง ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็เป็นผู้อารักขาผู้ครอบครองหากเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วพระองค์ก็จะให้ผู้อื่นนั้นดูแลแทนเรา เราจึงเป็นเพียงเจ้าของชั่วคราว อาดัมเอวาพระเจ้าทรงมอบความไว้วางใจให้เขาดูแล สวนเอเดน และพระเจ้าก็ทรงอวยพรเขา พระเจ้าให้เขาปกครองให้เขามีอำนาจเหนือแผ่นดิน งานแรกที่พระเจ้าประทานแก่มนุษย์ก็คือ มอบการจัดการการดูแลสิ่งของของพระเจ้าในโลกนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ของพระเจ้าให้กับเรา พระคัมภีร์กล่าวว่ามีอะไรเป็นของท่านที่พระเจ้ามิได้ประทานให้ท่านเล่า ก็ถ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ท่าน เหตุไฉนท่านจึงคุยโวโอ้อวด ดังว่าท่านเป็นผู้หามาได้เอง1โครินธ์บทที่4ข้อที่7นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตือนเราให้เรารู้ว่าทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า พระเยซูมักจะตรัสว่าชีวิตคือการรับมอบฉันทะ พระองค์ทรงสอน ในเรื่อง เงินตะลัน พระองค์จะพูดคำอุปมากับสาวกของพระองค์ในเรื่องตะลัน ความสัตย์ซื่อ หากเราเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ พระองค์ก็ ชื่นชมยินดีกับเรา พระองค์ยิ้มให้กับเรา คนส่วนใหญ่จะล้มเหลว ในเรื่องเงิน การทดสอบไม่ผ่าน พระเจ้ากล่าวในพระวจนะของพระองค์ว่าถ้าขนาดทรัพย์สมบัติในโลกนี้ ยังไว้ใจท่านไม่ได้แล้วใครจะไว้ใจท่านให้ดูแลทรัพย์สมบัติเที่ยงแท้ในสวรรค์เล่าลูกา 16 ข้อ 11 นะคะ วันนี้มีคำถามนะคะวิธี ที่เราจะจัดการเงินทอง ไม่ให้มันเป็นสิ่งขัดขวางพระเจ้า ไม่ให้ทำงานในชีวิตของเราได้มากกว่านี้ ให้พระเจ้าสามารถที่จะดูแล ไว้วางใจให้เราดูแลทรัพย์สมบัติของพระองค์ได้ พระเยซูตรัสว่าผู้ใดได้รับมากจะต้องเรียกเอาจากผู้นั้นมาก และผู้ใดได้รับฝากไว้มาก ก็จะต้องทวงเอาจากผู้นั้นมากลูกา 12 ข้อที่ 14 18 นะคะ ชีวิตของเราคือการบททดสอบและการ เป็นผู้รับมอบฉันทะดังนั้นยิ่งพระเจ้าประทานให้เรามากเท่าไรพระองค์ก็คาดหวังให้เรารับผิดชอบมากเท่านั้น ในพระธรรมลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 10 ใครก็ตามที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ เรามารู้จักชีวิตผ่านมุมมองของพระเจ้าที่มองเรา หลายครั้งเราอาจจะมองว่าเราทำสิ่งนี้สิ่งนั้น ถูกต้องแล้ว แต่เรามามองแบบพระเจ้าที่มองเรา แล้วก็ทบทวนชีวิตดูนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ไม่ว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นแบบไหนมายังไง เราจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนเราช่วยเราให้เราเติบโตมากขึ้นมากขึ้น พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง ขอให้เราเติบโตขึ้นในพระวจนะของพระเจ้า เพื่อประโยชน์แก่ตัวของเราและสังคมที่เราอยู่ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู เอเมน